คุณเคยเห็นน้ำตาของหมาที่รอเจ้าของมาทั้งปีไหม นี่คือเรื่องราวของเจ้าหมูแดง สุนัขพันทางสีน้ำตาลแดงผู้ซื่อสัตย์แห่งทุ่งกุลา ที่กลายเป็นเหยื่อของความเชื่ออันโหดร้าย หมูแดงนั่งรอที่เดิมริมถนนทุกวัน จนเป็นข่าวดังไปทั่วโซเชียล เมื่อหนุ่มใจดีคนหนึ่งอาสาจะรับน้องไปเลี้ยงในบ้านที่อบอุ่น และมีคนดูแลจริงจัง แต่ความหวังนั้นกลับถูกทำลายลงอย่างรวดเร็ว เมื่อชาวบ้านรวมตัวกันคัดค้าน และกีดกันไม่ให้ใครเอาตัวมันไป เพียงเพราะพวกเขาเชื่อว่า หมูแดงคือ หมานำโชค ที่จะทำให้หมู่บ้านมีโชคลาภ พวกเขาอ้างว่ารักมันนักหนาและจะเลี้ยงดูอย่างดี แต่ความจริงกลับถูกเปิดโปงด้วยภาพแอบถ่ายตอนกลางคืน ที่ทำเอาคนทั้งประเทศสะเทือนใจ ในขณะที่คนในหมู่บ้านนอนอุ่นอยู่ในบ้าน ท่ามกลางพายุฝนที่โหมกระหน่ำ เจ้าหมูแดงกลับถูกทิ้งให้นอนขดตัวสั่นเทาอยู่กลางดินเพียงลำพัง ไร้ซึ่งที่บังฝนหรือคนเหลียวแล แววตาที่เคยมองหาเจ้าของ ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความโดดเดี่ยวและสิ้นหวัง หมูแดงกำลังถูกขังไว้ในกรงขังที่ชื่อว่า ความเชื่อ โดยที่ไม่มีใครสนใจเลยว่า ชีวิตหนึ่งกำลังแหลกสลาย เพียงเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนของมนุษย์ ภาพช็อต slow motion ที่น้องยืนมองตามรถที่ขับจากไป ท่ามกลางฝนโปรยปราย